น้ำมันเครื่อง S-OIL 7 รุ่น 7 15W50 เป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์คะ
ครับ ตอบชัดๆเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีสังเคราะห์ครับ ไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์นะครับ ปกติถ้าหน้าแกลลอนน้ำมันแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตชี้นะครับ เข้ามาใกล้นิดนึง มันก็จะ ปกติถ้าเป็น น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ตรงนี้ก็จะตีว่า semi synthetic ซึ่งอาจจะใช้กรุ๊ป1ผสม3กรุ๊ป1ผสม2ก็ได้นะครับ เพื่อลดต้นทุน แต่ของเราเนี่ย เป็นกรุ๊ป2 plus บวก3ซึ่ง2 plus เนี่ยต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้บริสุทธิ์มากๆนะครับ บริสุทธิ์มากกว่า 99% ทำให้ S-OIL จึงตีคำว่า Synthetic Technology นะครับ และแน่นอนครับ S-OIL เองเป็นโรงกลั่นใหญ่ เขาเข้าไป run test ร่วมกับบริษัทเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาพวกนี้จริงๆ โรงงานมีค่อนข้างมีมาตรฐานสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการจะตีคำ อะไรแบบนี้ถึงจะเป็นคำทางการตลาดก็จริง ก็จะเรียกว่าอะไรอะจะตีให้ตรงแล้วก็สื่อกับสิ่งที่อยากจะสื่อถึงคุณภาพจริงๆนะครับ ทีนี้ มีคำถามหนึ่งที่เข้ามาร่วมด้วยก็คือว่าแล้วทำไมทนความร้อนได้สูงกว่าตัวอื่นเลยสำหรับรุ่น 7 ตัวนี้ แล้วเป็นกรุ๊ป2บวกกรุ๊ป3ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆกรุ๊ป2เนี่ย เขาโดดเด่นเรื่องค่าความหนืดอยู่แล้วทำให้สามารถทนความร้อนได้สูง ยิ่งรุ่นนี้นะครับมีการใส่ตัว base oil ได้มากขึ้น เนื่องจากว่าเบอร์ 15W50 เนี่ย คล้ายๆว่ามี range ที่มีความใกล้ชิดกัน ทำให้ เรียกว่าการใส่ตัว pour point dispersant นะครับคือตัวที่ทำให้แบบ ตัวจุดแข็งตัว ต้านทานการแข็งตัวหรือตัวที่เป็นพวกโพลิเมอร์ที่ทำให้แบบค่าความหนืดอยู่ใน range ที่ต้องการแบบถ้ายิ่งถ่างนะครับ เช่นเบอร์ 5W50 0W50 อย่างเงี้ยต้องใส่โพลิเมอร์เยอะ แล้วโพลิเมอร์จริงๆไม่ได้ทนความร้อนแต่มันไปช่วยเรื่องการจุดเยือกแข็งทำให้คงตัวได้ดีในช่วงอุณหภูมิเย็น ดังนั้นเนี่ยพอใส่ตัวโพลิเมอร์น้อยเนี่ยก็เลยทำให้ 15W50 มี base oil เยอะแล้วก็ ทนความร้อนได้สูงกว่าน้ำมันรุ่นอื่นๆเลยของเราที่มีอยู่นะครับ และอันเนี้ยก็เป็นเหตุผลที่ทำไมน้ำมันเครื่อง 15W50 ทนความร้อนแล้วก็เป็นเทคโนโลยีสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่กึ่งสังเคราะห์ และข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ ติดตามเราได้ที่ S-OIL Thailand ครับ สวัสดีครับ